อกตัดีครับอกตัวดีครับตัวดีครับอกตัดีครับไม่คุ้นเาเหมือนแรกกันไปเลยวะตัวดีครับออกตัวดีครับวมากครับวมากเล้วไเลยเยไปเลยไปยไปเลยไปเ เดีก่ี่ดอ้อมเลยนี่ต้องเล่นคู่นี้ไปครับไปครับไปครับเร็วครับเร็วเร็ว คุ่ยีวิ่งแล้วไหมากเร็วมากเลยพี่ยิ้มช้าช้าเร็วแล้วเร็ว